โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ Japan นะ ช่วงนี้คือหลายคนน่าจะรู้กันดีนะครับว่าการเฉลิมฉลอง กิจกรรมของ 7 ปี Dokkanbattle เนี่ยใกล้เข้ามาแล้วนะครับเฉพาะในเซิร์ฟเวอร์ Japan เพราะว่า Japan เนี่ยเปิดมาก่อนเซิร์ฟเวอร์ GB นะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องถามนะว่า GB จะมาตอนไหนคือมาหลังจาก Japan แน่นอนซึ่งแน่นอนครับผมต้องมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องยิ่งใหญ่ของโดคังอีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือการฉลองปีแหละนะซึ่งเราจะมาพูดในหัวข้อเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของตัวละครที่มันฉลอง7ปีอ่ะจะเป็นตัวละครตัวตู้ตัวไหนนะก็ดูเอาจากที่ตัวเกมได้ปล่อยอะไรเข้ามานะครับหลายๆอย่างในตอนนี้นะเพราะว่านี่คือมันนับเขาดาวแค่ประมาณกี่วันเอง3วันเท่านั้นนะตอนเนี้ยที่ผมอัดคลิปนี้คือแค่3วันเท่านั้นนะครับผมก็คุณสามารถรอดูกันได้เลยวันที่30มกราคมนะสิ้นเดือนนี้นะรอชมได้เลยว่าเป็นตัวละครตัวอะไรจะเข้ามา แล้วก็ไม่แน่เนี่ยครับผมพอหลังไลฟ์เสร็จไลฟ์เข้ามาปุ๊บเนี่ยตู้อาจจะเข้ามาเลยก็ว่าได้นะ นะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่เซิร์ฟเวอร์ Japan นี่คือเขาจะชอบเอาตู้มาระหว่างไลฟ์แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ GB เนี่ยมันจะเอามาประกาศกันว่าจะเข้ามาแล้วนะแล้วค่อยเอาเข้ามานะครับผมซึ่งล่าสุดนะครับในเกมตอนนี้เนี่ยได้ทำการเขาดาวถึง3วันสุดท้ายแล้วนะก่อนจะถึงฉลอง7ปี ก็ถือว่า น่าตื่นเต้นน่าตื่นใจนะครับผมเราก็ได้เห็นรูปภาพเกี่ยวกับไอคอนของเกมตัวละครแจกฟรีฉลองปีมาให้แล้วนะเป็นตัวละครของโกคูและเบต้านะที่มันถือ Dragonball นะครับเป็น2คนในการ์ดเดียวเลยนะปกติเนี่ยปีที่มันผ่านมาจะมีแค่1ตัวใน1การ์ดเท่านั้นแต่เนี้ยปีที่7เนี่ยมี2คนใน1การ์ดแล้วนะก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นการประเดิมนะครับตัวฉลองปีแบบแจกครั้งแรกที่ว่าออกมา2ตัวในการ์ดเดียวเลยซึ่งถ้าพูดสำหรับตัวละครฉลองปีเนี่ยตอนนี้คือยังไม่ได้มีรูปหลุดหรือว่าข่าวอะไรออกมามากมายเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีอยู่บ้างเล็กน้อยแบบว่าเป็นข่าวที่สามารถนำพาไปสู่เรื่องจริงได้นะครับผมนะคือต้องบอกกันว่าไอการเฉลิมฉลองครั้งก่อนๆเนี่ยอย่างเช่น6ปีเนี่ย6ปีนี่คือมันมี figure ของทางตัวเกมหลุดออกมาก่อนนะครับที่ว่าเป็นโกคู UI กับเบต้าบิยอนบูนะทำให้คนเล่นผู้เล่นโดคังหลายคนเนี่ยรู้นะครับว่าฉลอง6ปีเนี่ยจะเป็นโก UI กับเบบิยอนแต่ในตอน7ปีตอนเนี้ยล่าสุดของฉลอง7ปีเนี่ยมันไม่มีหลุดอะไรออกมาแบบเป็นทางการเลยนะครับผมดังนั้นก็ถือว่ามันจะตื่นเต้นกว่าแน่นอนในการฉลอง7ปีในปีนี้ผมชอบอะไรแบบนี้นะคือมันแบบมันมาลุ้นเองอ่ะแบบตื่นเต้นตอนที่ตัวเกมประกาศจริงๆเลยอ่ะมันไม่ใช่แบบว่ารู้ก่อนว่าแบบ จะมีนี้หลุดออกมานะมันดูแบบไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับผมว่าอย่างเงี้ยลุ้นสุดแล้วนะครับ ซึ่งก็มีหลายคนนะครับคาดเดากันไปว่าจะเป็นตัวละครตัวอะไรเข้ามานะครับผมนะแต่ว่าเท่าที่มีความเป็นไปได้มากสุดในตอนเนี้ย นะผมจะพาไปชมอะไรให้ดูนะครับตอนนี้คือทางเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยเขาจะเอาอีเวนต์นะครับที่มัน เป็นอีเวนต์เก่าๆเนี่ยกลับมาใหม่นะฮะ จะมีอยู่2อีเวนต์เป็นทีมภาคหลักๆเลยนะที่ผมเห็นในตอนเนี้ยจะเป็นภาค GT นะครับ GT เห็นไหมเขาสังเกตว่าเขาจะเอาภาค GT ที่เป็นอีเวนต์ทั้งหมดเนี่ย มาหมดเลยนะเป็น Story Event มาหมดเลย GT อันเก่าตั้งแต่อันเก่ายันอันใหม่ล่าสุดนะครับผมเอาเข้ามานะมี ECA ด้วยแล้วก็จะมีอีกทีมหนึ่งนะครับเป็นอีกภาคหนึ่งนั่นก็คือภาคของ Dragonball ซูเปอร์โบลี่เห็นไหม ซึ่งก็เอามาหมดเลยเหมือนกันนะครับผมก็สงสัยไหมนะครับว่าทำไมเขาต้องเอาอีเวนต์พวกนี้กลับมาแล้วก็เป็นภาคแบบเป็นทีมภาคเลยนะจากภาค GT แล้วก็ภาคซูเปอร์โบลี่ นั่นก็ไม่แปลกที่ว่าใครหลายๆคนเนี่ยจะคาดเดาว่าตัวฉลอง7ปีเนี่ยครับจะเป็นตัวชูโรงหลักจากทั้ง2ภาคคือมาเป็น2ตู้อะตู้หนึ่งเป็นทีม GT ตู้หนึ่งเป็นทีม Dragonball ซูเปอร์โบลี่นะครับหลายคนเขาเดาอย่างนี้ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะใช่เหมือนกันในตอนนี้นะผมคิดว่าน่าจะใช่นะคือคิดว่าไอตัวจากภาคโบลี่เนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่าง LR ตัวใหม่ของฉลองปีนะเป็น LR โกคูกับเบต้า นะที่อาจจะมีลูกเล่นอะไรบางอย่างที่สามารถฟิวชั่นเป็นโกเจต้าบูได้นะครับส่วนของภาค GT ก็จะกลายเป็นแบบอย่างเช่นโกคู4กับเบต้า4 LR ในการ์ดเดียวกันเลยก็สามารถ ฟิวชั่นเป็นโกเจต้า4ได้อันนี้ถือว่า มีความเป็นไปได้แบบมากๆเลยนะที่เราคิดกันมาเนี่ยนะครับผมคือไม่รู้มันจะเป็นอย่างนั้นไหมแต่ว่าที่แน่โอกาสที่จะเป็นไปได้ในการฉลองครั้งเนี้ยจะเป็นภาคทีม GT กับบูลลี่เนี่ยสูงมากสักอย่างในมันก็สักอย่างหนึ่งถ้าเกิดไม่ใช่ทั้ง2อย่างในเวลาเดียวกันเนี่ยผมบอกเลยนะเพราะว่าการเฉลิมฉลอง6ปีครั้งก่อนก็เล่นในทีมของภาคจักรวาลไปแล้วอะดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะทำ LR ตัวใหม่ที่เป็นแบบโกคูเบต้าหรือว่าโกคูเบต้าไซยา4เข้ามาเนี่ยมันก็น่าสนใจ นะซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับว่าภาพเขาดาวของแต่ละภาพของเกมเนี่ย7วันเนี่ย7ภาพเนี่ยเป็นภาพยังไงบ้างเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันว่าเป็นรูปยังไงนะครับผมนะก็ลองสังเกตดูว่าตั้งแต่ภาพแรกจนภาพสุดท้ายเนี่ย7ภาพเนี่ยจะเป็นโกคูกับเบต้าในภาพเดียวกันมีอยู่2คนหมดเลยทุกภาพนะครับ ตั้งแต่ภาคไซยาซาก้านะครับ ฟรีเซอร์เซลบูไปเรื่อยๆครับจนถึงภาค Universal Saga เลยนะ สังเกตว่าทุกภาพเนี่ยมันจะมีโกคูกับเบต้าในภาพเดียวกันหมดเลยนะแล้วไหนตัวละครตัวฟรีจะเป็นที่มันแจกมาให้นะแบบภาพไอคอนเนี่ยเป็นโกคูกับเบต้าในภาพเดียวกันอีกดังนั้นเนี่ยการที่เกมฉลอง7ปีเนี่ยจะทำตัวละครออกมาเป็น LR ตัวใหม่ที่เป็นโกคูกับเบต้าอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้ สูงมากๆเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกมมันทำ LR โกคูเบต้าออกมามันก็ได้ขายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะLR โกคูเบต้าบูจากภาคโบลี่อ่ะ ขนาดในเกม Dragonball Legends ยังมีมาแล้วเลยทำไมโดคังจะมีไม่ได้นะครับผมแล้วก็โดคังยังไม่เคยมีด้วยผมคิดว่าโอกาสเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะเอามันเข้ามาในการฉลอง7ปีครั้งนี้นะ LR โกคูเบต้า นะซึ่งมันยิ่งมีลูกเล่นในการฟิวชั่นในการเป็นร่างโกเจต้าบูบิกเนี่ยนี่ก็คือยิ่งหนักเลยครับน่าจะขายออกได้แบบสบายๆแน่นอน แล้วถ้าเกิดเป็นส่วนของภาค GT เนี่ยถ้ามันมาเป็น LR โกคูกับเบจิต้า4ที่สามารถฟิวชั่นกลายเป็นโกเจต้า4อีกทีนึงเนี่ยยังไงมันก็ขายได้ครับผมคือขายออกทั้ง2ตู้แน่นอนเพราะว่า โกเจต้านะครับขึ้นชื่อโกเจต้ามันขายได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลองมานึกดูส่วนใหญ่แล้วที่เกมมันปล่อยภาพออกมาทุกภาพเนี่ยที่แบบ Official ได้ปล่อยภาพออกมานะไม่ว่าจะเป็นภาพในการเคาน์ดาวน์7วันนะครับภาพตัวละครตัวฟรีที่มันเป็นไอคอนของเกมตอนเนี้ยนะมันล้วนแล้วเกี่ยวข้องกับโกคูและเบจิต้าหมดเลยนะครับคือเป็นคู่จะเป็นคู่ทุกภาพตลอดอะเห็นไหมคือถ้าเกมจะทำเป็น LR ตัวใหม่ที่เป็นโกคูกับเบจิต้าในการเดียวกันเนี่ยมันก็ดู make sense สุดแล้วเพราะถ้ามาจริงอะมันถือว่ายิ่งใหญ่มากอะลองคิดสภาพดูภาคโบลี่มาเนี่ยนะแน่นอนว่าภาคโบลี่มาตัวละครเก่าๆจากภาคโบลี่เช่นโกเจต้าฟ้าตัวเก่าไอ้พวกโกคูเบจิต้าก็อตตัวเก่าที่อยู่ในตู้โกเจต้าฟ้าครั้งนั้นเนี่ย มันอาจจะได้ EZA ก็ได้นะ แล้วคือมันได้ EZA มันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ด้วยนะครับแล้วยิ่งกลับกันในภาค GT เนี่ยถ้ามาจริงๆพวกตัวละคร GT เก่าๆเช่นโกเจต้าสีเขียวอย่างเงี้ย ที่เราเรียกร้อง EZA มาตั้งนานเนี่ยให้มันได้ EZA ในการฉลอง7ปีนี่คือมันก็ดูยิ่งใหญ่มากเหมือนกันนะ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ย การฉลอง7ปีนี่ถือว่าเป็นการฉลองที่ยิ่งใหญ่มากๆเหมือนกันเพราะว่าเล่นธีมหลัก2ธีมเป็นซาก้าที่แบบใหญ่เหมือนกันอะผมไม่รู้นะครับว่าใครหลายคนคิดให้เป็นตัวละครตัวอะไรเป็นอะไรจากภาคไหนแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็ดูดีไม่น้อยเลยนะครับมันจะเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับผม ส่วนหลายคนอาจจะคิดไปว่าเป็นตัวละครตัวอื่นเข้ามาผมเห็นบางคนคิดว่าจะเป็น LR พวก LR Goku God อย่างนี้มาจากภาค Battle of God นะครับซึ่ง ผมคิดว่าภาค Battle of God เนี่ยไม่น่าจะยิ่งใหญ่พอให้ทำการฉลองปีได้ป่ะ เพราะว่าเอาจริงนะจากภาค Battle of God เนี่ยตัวละครที่มันเด่นๆในภาคนี้ก็มีแค่โกคู God กับบิวที่มันสู้กัน ถ้าเกิดว่าคุณจะให้เอาบิวมาเป็นตัวละครฉลอง7ปีอีกตู้นึงเนี่ยมันก็ดู มันน่าจะไม่ทำกำไรได้มากเท่าไหร่เพราะดูแต่ตัวละครฉลองปีที่ผ่านมาดิ มันเป็นตัวเต็งทั้งนั้นนะเป็นโกคูเบจิต้า UI Beyond ฟิวชั่นสุดเท่ฟิวชั่นบูบอยนะโกเจต้าเวโต้ถ้าเกิดว่า7ปีจะเอาเป็นท่านบิวมาอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบ ค่อนข้างจะไม่เด่นเท่าปีที่ผ่านมาหรือเปล่า นะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่านี่คือเป็นแค่การคาดเดาของแต่ละคนเฉยๆอะนะครับผมรอดูของจริงดีกว่านะแต่สำหรับผมนะผมว่าถ้าทำมาจริงๆอะ เอาอย่างที่ผมบอกกันแหละฮะภาคซูเปอร์โบดี้กับภาค GT นะเป็นโกเจต้า2ตู้เลยก็ได้ ตอนนี้คือบิโตไม่ต้องมาหรอกเอาโกโยต้ามาดีกว่านะโกโยต้านี่ตอนนี้กำลังเฉิดฉายใช่ไหมกำลังหล่อเลยฮะนะถ้ามาจริงนี่คือแบบโอ้โหยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับผมนะนั่นแหละซึ่งนี่ก็คือการคาดเดาของผมนะเกี่ยวกับการฉลอง7ปีในของเกม Dokkanbattle นะครับถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นแตกต่างยังไงอยากเสริมตรงไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่สามารถมาแชร์กันได้นะครับว่าการฉลอง7ปีครั้งเนี้ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมคิดเห็นอะไรยังไงอยากสอบถามก็สามารถเมนได้เสมอเลยนะครับผมนะนั่นแหละคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากแค่มาทำการเมาส์มอยพูดคุยเฉยๆพอดีมันก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนะฉลอง7ปีสักทีนึงนะครับ งั้นคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็อยากให้ทุกคนรอดูของจริงนะรอดูรอให้ไปด้วยกันนะตื่นเต้นไปด้วยกันว่า7ปีครั้งเนี้ย นะในการถ่ายทอดสดวันที่30มกราคมเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างมาลองดูพร้อมกันนะครับผมนะนั่นแหละคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บาย